สวัสดีค่ะ ลูกไม้ผ้าไหมร้านดาวบูติคค่ะ เปิดร้านแล้วนะคะ เปิดร้านแล้วค่ะ เปิดร้าน8โมงนะคะ จนถึง4โมงเย็นนะคะ เปิดร้านอยู่ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ เปิดร้านอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ ขายสินค้าแบบนี้ทุกวันนะคะ เปิดร้านตั้งแต่8โมงนะคะ จนถึง4โมงเย็นค่ะ ขายแบบนี้ทุกวันนะคะ รับสินค้าแบบนี้ส่งออนไลน์ด้วยนะคะ ส่งขายออนไลน์แล้วก็ขายหน้าบ้านขายออนไลน์ด้วยนะคะ สวัสดีคุณลูกค้ามาใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้ามาใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตขอโทษทีนะคะ วันนี้บอกว่าจะมาตั้งแต่นะคะ จะมาตั้งแต่
ว่าจะมีน้ำเอาน้ำลงกับน้ำเป็นที่เอว คนจัก กันเป็นก้อน บ้านเมืองจะเดือดร้อนละอ่อนสอนบางกำคนใจดำ